สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชม ช่องพ่อน้องอิม Channel นะครับ วันนี้เราเข้ามาสวน มาดูมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง หลังจากห่อแล้ว1 เดือน จะเป็นยังไงไปรับชมกันครับ นางงามไหมครับ ผิวสวยเนียน โตลูกใหญ่ ใกล้ที่จะได้ จำหน่ายแล้วครับผม
พอยังจะปิด